สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการฝึก Arpeggio ที่อยู่ในทางคอร์ดที่เป็น minor แล้วก็ตามด้วย Dominant เซเว่น นะครับ ผมยกตัวอย่างในคีย์ A minor แล้วกันนะครับ ง่ายดี A minor นะครับ คอร์ดแรก แล้วก็ตามด้วยคอร์ด E ครับ โอเค นี่เป็นชุดแรกนะครับ ชุดที่สอง A minor แล้วก็ตามด้วยคอร์ด อี เซเว่น นะครับ ชุดที่สาม A minor แล้วตามด้วยคอร์ด อี เซเว่น flat ไนน์ นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเล่น Arpeggio ของมันนะครับ คอร์ดแรก A minor แล้วก็เล่นแค่สี่สายล่างพอนะครับ จับเป็นรูปคอร์ดก่อนได้นะครับ จะได้จำฟอร์มได้ แล้วก็ตามด้วยคอร์ด E ก็เป็นฟอร์มนี้ครับ อ่า root ก็จะเป็นตัว G sharp นะครับ ทีนี้ฝึก Arpeggio แบบนี้ครับ ก็คืออดีดเป็นตัวตัวนะครับ A C E แล้วก็ A นะครับ A C E A โดยการยกสายหน่อยนะครับ ยกนิ้วหน่อย โอเค เสร็จแล้วไปคอร์ด E ให้เริ่มด้วยตัวนี้ครับ G sharp แล้วก็ตัว E ตัว B แล้วก็กลับมา G sharp นะครับ รวมกันเป็น โอเค ถัดไปนะครับ เป็นฟอร์มนี้ครับ A minor นะครับ แล้วก็ตามด้วย E ฟอร์มนี้ครับ รวมกันเป็น ฟอร์มที่สองนะครับ โอเค ฟอร์มที่สามนะครับ A minor เป็นฟอร์มนี้ครับ แล้วก็ตามด้วย E ฟอร์มนี้ครับ แล้วก็เล่น Arpeggio นะครับ โอเค ตั้งแต่ฟอร์มแรกนะครับ อ่า โอเคนะครับ เสร็จแล้วไปคอร์ดที่เป็น เซเว่น บ้างนะครับ A minor ก่อน ต่อไปไปคอร์ด อี เซเว่น นะครับ ก็ G sharp เหมือนเดิม แล้วก็ตัว E ครับ แล้วก็ตัว D ครับ ตัวนี้คือตัว เซเว่น นะครับ แล้วก็มาตัว B โอเคนะครับ ฟอร์มที่สอง A minor ตัวเดิมครับ อี เซเว่น เป็นฟอร์มนี้นะครับ ตัว B G sharp D แล้วก็ B ครับ ฟอร์มสุดท้ายนะครับ A minor ฟอร์มเดิมครับ เสร็จแล้วไปตัว D เลยครับ มา B G sharp แล้วก็ E เป็น อี เซเว่น ฟอร์มนี้นะครับ รวมกันนะครับเป็น โอเค สุดท้ายนะครับก็จะเป็น เซเว่น flat ไนน์ นะครับ A minor ก่อน ฟอร์มเดิมนะครับ ต่อไป อี เซเว่น flat ไนน์ นะครับ ก็จะเป็นตัวเดิมครับ G sharp เสร็จแล้วมาตัว flat ไนน์ เลยก็คือตัว F นะครับ F natural แล้วก็ไปตัว D ครับ แล้วก็มาตัว B รวมกันเป็น โอเคนะครับ ไป A minor อีกฟอร์มครับ แล้วก็ อี เซเว่น flat ไนน์ ครับ ตัว B ตัว G sharp ตัว F แล้วก็ตัว D นะครับ โอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับ A minor อี เซเว่น flat ไนน์ ครับ ตัว D ตัว B ตัว G sharp ตัว F นะครับ อ่าโอเค เล่นรวมกันนะครับ ก็จะเป็น จะสังเกตเห็นว่า เซเว่น flat ไนน์ เนี่ยจะฟอร์มเดียวกันหมดเลยนะครับ แค่เลื่อนช่องไปเฉยๆก็คือ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เช่นครับ A minor อี เซเว่น flat ไนน์ อ่าลักษณะนี้นะครับ ยังไงก็ค่อยๆเล่นค่อยๆฝึกทำความเข้าใจดูนะครับ ทางคอร์ดที่เป็น A minor แล้วตามด้วย อี เซเว่น หรือแม้กระทั่ง อี เซเว่น flat ไนน์ ยังไงลองไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับ สวัสดีครับ